สบายดีทุกคนเนาะเดี๋ยวมันนี่เข้ามาใส่ตังอีกแล้วเนาะนี่ใหม่เขาหาเหล่าก็แล้วเมื่อกี้นี่หัวสั้นๆเนาะหัวนี่ใส่ได้ประมาณสิบขัวเดี๋ยวจะใส่อนเนาะนี่เนาะเอาใส่ไปแล้วสามขัวใส่นี่เนาะ ะะหันและกหันแซ่บไปแล้วสามขัวแล้วถ้าเบิ้งตอนยามเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะใส่ลงไปลุมอีกหน่อยหนึ่งใหม่เขายังอีกหกเจ็ดขัวเนาะนี่เนาะ ห่ากันยิงได้เมื่อกี้โมโหนกยางเนาะเขียวเขียวเอายิงได้สองตัวแล้วเนาะในนกขักตัวหนึงน่งเนาะนี่นอกนกขักวมาได้ ในยิงนกสองบาทลรดเนาะยิ่งตะขนมัน มงว่านกเหียงเนาะตัวใหญ่ตัวนั้นนกขว้วปืมคนมุกใหญ่นี่เนาะได้แล้วน,น,นกขวกวที่มันหลุดต่างหลางนี่มือีกนึงเนาะเห็นมันอยู่ลุมเห็นมันอยู่ลุมมอะ để tôi nâng lăng đi nỗi niềm tôi đầm đầm mở bước ra làm thương này nó เดี๋ยวนี้ก็หาโมงแล้วเนาะเห็นนกเทิตังแล้ว ตัวนึงที่ตัวนึงกับลมหันตัวนึงแล้วก็หันอีกตัวนึงดีง๋วเอาซองโตนี่ก่อน ตัวหนึ่งน่อนีเมาออกปักลายๆหึงเขากำลังกูตังเขากูนี่ได้นกตัวหนึ่งเนาะ คำละเดี๋ยวนี้ก็หกโมงย่าง,ยงแล้วนกมันบุ่งลงแล้วเนาะมันหลากมาหมดพี่ <c oughs> <c oughs> แหลกมาว่ไก,ก่นกน้อยโอเคเนาะเดี๋ยวนี้เฮากา็ออกจากป่ามาแลนะ้วเนาะวัดหงหน้าแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งนกเฮาได้มืยนีนะนกอันนี้นกอันนกสีเขียวๆนี่กับนกอันนกคววกนี่ยิ่งเอานะ ยิ่งแต่สามตัวนี่นกเคียวสองตวัวนกขวกตัวหนึงแล้วทึกตังได้นกขวกตัวหนึ่งนกดำดำนี่ตัวหนึ่งตวัวซ้ำนกขวกเลยเนาะนแล้วนกหน่อยเขาได้สองสามสี 1, 2, 3, 4, ่ห้าเนกหน่อยห้าตัวนกอันนี้ได้ห้าตัวนะ ฮาโตนกใหญ่ได้ฮาโตรวมทั้งหมดเป็นสิบตัวนะวัอนี้วันนี้เราได้สิบโตโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหนานะ้าเดี๋ยวเราจริง,งางเมื่อละมืดละ